กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เขามาหับส้มซองน้องคำนำโซกเมื่อนี้ฮะก็สิมา แกงหน่อไม้ยามแรงๆพี่น้องเอ้ย หนึ่งเขาหนึ่งแรกเพราะว่าอยู่กับแม่ใหญ่จืดแม่น้องอาเนยน้ำสามคน ผมมีคนจับกล้องให้
นี่สิมาปอกหน่อไม้ปะลุงเอ้ย
<laughs> แม่น ปอกหน่อไม้อันนี้
ทั้งหลายเขาเจ้ากินหน่อไม้ยามเที่ยงเขากินยามแลงอันนั้น
แม่น
น้องข้าวน้ำโซกปะกะล่างถ้วย ให้น้องอาเนยกับปอกหน่อไม้
พี่ปินหนาวมาทาง ก็อยู่กันสามสองคนพี่น้องเอ้ย น้องข้ามล่างถวย
เก็บผักกระแยง หน้าดูมาเด้อเนย
เปียกประจำวันของเฮาเนาะเฮาก็ล่างถ้วย ตะกี้ว่าสิป่นปลาได้ เห็นปลาขอไม่ใหญ่จื้นเลือตัวหนึ่ง
ว้ายตัวใหญ่แล้ว เผากินดอกกินแกงหน่อไม้ก่อนมัน
กี้เฮาสิป่นปลากินบ่ ป่นปลากินกับน้ำครับ
เนยจะไปเล่นเที่ยงดูบ่เนย
เอ้ยก็ได้มีไผ่แม่มาไผ่แม่ว่ามามีว่า เอาขึ้นปลาอยู่
ไปเช็ดไปไปนะให้เรียนก่อนค่ะ
เสียงน้องอาเนยมาเลย
แม่คอยย่างคอยย่าง ต้องเช้าข้ามเสียงนะนะคอยย่าง
ครับ
พี่ว่าสบายดีทั้งพี่
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
อ่าฮะ
มาพี่ลูกมาพี่สบายดีป่ะลุงพี่มา
สบายดีทั้งพี่ไหมไหม
สบายดีป่ะลุงนี่
ในมือคนน่ะในมือคนนี่
อามีดให้น้องเนี่ยนะมีดที่เดืองเออ
ลูกอ่ะ
สบายดีปะลุงก่อน
มามามา นั่งลูกพี่ลานั่งพี่
สบายดีก่อนลูก
เห็นไหม
สบายดีป่ะลุงก่อนลูกสบายดีป่ะลุงก่อนจะมาปอกหน่อไม้
เออ
เอ อปอกหน่อไม้นะแม่อันนั่งพี่
ตาหัวแตก
นั่งลงนั่งลงโอ้ย
แม่แม่ แม่มาเบิ่งดูค่ะแม่
เอาอีลาปอกตัวนี้ลูก
บ่ได้ไปไสเพราะว่าเมื่อนี้ก็อยู่เฮือนกับแม่ยายจืดนั่นแหละเนาะ อยู่เฮือนกับแม่ยายจืดบ่ได้ไปไส
เฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด อีลาเอาตัวนี้อ่ะพันพันตัวนี้อ่ะ พันพันอ่ะ
โอ้ยแม่คือหิวข้าวแท้เด้ลูกเอ้
ว่าอย่าเป็นกองสาวน้อยค่ะแม่แม่สิกองสาว
ง่าย
ย
น้อยค่ะลูกแล้ว
เขาห้ากันหนึ่งได้ ทำไมเอ้ย
หิวข้าวแท้เด้ลูกล่าแม่ลูกเอ้ย โอ้ยขอโทษเด้อพี่น้อง โอ้ยสบายดีพี่น้อง อืม อืม โอ้ยเห็นหน่อไม้
โอ้ยมีดตัวนี้มันคมลูกบ่ได้บ่ได้
หน่อไม้ในย่ามห่อเขาห่อเขาประดับดินเนาะห่อเขาสาก
อืมใกล้แล้วแหละแม่เอ้ย
ได้เนาะ
ใกล้แล้ว
บุญห่อข้าวสากประดับดินห้าหน่อไม้ห้าบางอื้อบางแอะ
อ่าคุดจิหลอกจิหล่อเนาะมีอ้อยมี
แล้วมาอ่อย
ครบอย่าง
แม่
อืมข้าเอามือเจ้าเด้อ
คนแมงมุมป้าในมือคนแมงมุมลายเลยเลย
เอามือเจ้าเด้อ
เออ คนแมงมุมในมือเลยลายบอกผมรู้ป้านะคนแมงมุม นั่นไปล่างไปล่าง
ออกมาใหม่นะเนย ยังอะเนยเอ้ย เนย
บอกไม่แม่บอกว่า
เนยน้อย
แม่คิดว่าข้าวต้มแม่
โอ้
ข้าวต้ม
กินเมื่อยแห้งลายลูกเอ้ย
โอ้ยเนาะ
อืมจืดไปยังเด้
อ่ะลองเบิ่งดูแม่ข้าวต้มแม่ยายจื้นห่อเมื่อวานให้ป้าลุงเบิ่งดู
โอ้ ยก็เรียกว่าเขาต้มแม่ว่าสิต้มใส่หม้อซะดอกเอ
ข้าวต้มมาดแม่ยายจื้นห่อเมื่อวานนี้
อ ลืมลืมไปว่ามันยาจืดห่อข้าวต้ม
เอากับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ล้างมือมาม่ำเลย
ห่อเมื่อวานนี้
แม่ยายจื้นว่าเรื่องข้าวสากประดับดินก็เอาข้าวต้มมาให้กินเนาะ เดือนเก้ามีข้างเดียวลูกเอ้ย ขอให้ทำบุญสร้างกุศลเอ้ยจะนำแม่ลูกลาเอ้ย อันนี้โนเห็นแตะลูกเขายังอยู่ลายลายทางลูกคอยปัจจุใส เดี๋ยวนี้โนคอยโลดเปิดฟังแล้ว
น้ำตาสิไหลบ่ลง
คันว่าเบิดโนหวังแล้ว เขาหอประดับดินโลกเอ้ย ทั้งเขากินโดดเซลเซลกันว่าโตนอหิวลา
สวัสดีปะลุงลูก
แม่สิลาดอกไปแล้ว
อีหยังอีหยัง
พี่สิมาทำบุญจะนำแม
ฮะ อืมใส่บ่ ใส่บ่ถูกไปสบายดีปะลุงก่อน
่แน่เด้อ
ไปสบายดีปะลุงก่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นปีบ้าเลยแม่ยายจื้อจ้ะ
อาสาอันนี้นี่มีมีเอาเอาหายนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอยากใส่ซอยอีกแล้วใส่แล้วก็โป๊ด เป็นอะไรเสียงไม่ใหญ่จื้น
ข้าวต้มเลยพี่น้อง
<laughs> เพิ่นหิวข้าวแห้ง ได้ผลน้ำใหญ่ป่ะ เบิ่งใส่ก่อน มาข้าวต้มอยู่ป่ะ กินข้าวต้มมาแซ่บบ่หยุกโป๊ะ
ให้บ่เฮือนน้องเนาะ แซ่บบ่ลูกหลาเต้นให้บ่ลุงบังให้แซ่บยกโป้ยกโป้ยกโป้นั่นนี่
หยุกโป๊ะ
อ่ะเฮ็ดยกโป้บ่เป็นแม่กำให้ อ่ะยกโป้ยกโป้ยกโป้ <laughs> ยกโป้บ่ลุงบัง
หยุกโป๊ะหยุกโป๊ะ
ยกโป้
โอ
น่าเนยแซ่บเนยแซ่บ
้ หยุกโป๊ะเอาไหม บางปลาลุงเบิดแล้ว เฮ้ออาแซ่บบ่ไปหยุดยืนนะยังกับแม่ใหญ่จืดได้ไหม
เอานี่ลูกเอานี่เอานี่ลูก
ได้ไหมแม่ใหญ่จืดก็เห็นงามๆให้
เอาไว้ เอา
โอ้ยตามซาอกเลย แม่ใหญ่จืดกินข้าวต้มแล้วป่าน จะเมื่อยบ่แม่
อืมหิวข้าว
อืม
อืมแซ่บไปเรื่อย
อืม
อืม
แซ่บบ่เนยจ้ะ
อืม
บรรยากาศยามค่ำๆเนาะเฮาก็จักสิเฮ็ดอิหยังนี่แหละเฮาสิแกงหน่อไม้กินแลงเฮาอะ
อืม มันก็ต้องคือเรียกกับพ่อแล้วแม่
พี่น้องเอาให้แม่น
อืม
แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
ใส่ถั่วเหลืองนำเนาะ
อืม อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ
เนยเด้ซะเนยก็นั่งอยู่มุมนี้
แซ่บ
ยิ้มดูคันแซ่บนะยิ้มหวานให้ไปลงเบิ่งดู
เฮ้ยมาดนั่งมาดนั่งปัญญาพอเลย เฮ้ยผมมานั่งมานั่งนั่งนั่งแบบพันเต้ลูกนั่งแบบพันเต้ดู นั่งที่ตะมาดู
ป้าไว้หั่นน่ะยายเอ้ย กับ กระทั่งขวนกับหมู
หากับเปิดสิได้ทำไมมันอืดเห็นบ่มีแต่นอนน้อย
อืม แม่นได้น้ำไม้มันอึดเพราะพ้นหักกระตกเนาะ
แม่น
พ้นหักกระตกมาเมื่อวานนี่มื้อนี้ประยุทธ์แล้ว
แม่นคนหาหลายจักใครจักอย่างเนาะ
แม่น
เจ้าปัจจุบันใกล้ท่านไปสะกับไปกิน
แม่น
โอ้ยเมื่อใดก็กินแต่หน่อไม้
น้ำไม้เลี้ยงมนุษย์
มามึง
น้ำไม้เลี้ยงแต่ละมื้อ
มัน มันบ่มีหน่อไม้ก็บ่เป็นแรงเป็นง่ายปะลุงเอ้ย ถ้ามีหน่อไม้ก็เป็นแรงเป็นง่ายแน่ตักเต็มถ้วย
เมื่อใดก็กินแต่หน่อไม้เมื่อใดก็กินแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เรากินมัน
ขั้นหน่อไม้บ่เลี้ยงคือสิตายเกลี้ยงบ่ได้ย่างแล้ว
<laughs>
เอาไปมาพ่ออย่างหายน้ำตาไหลยาวๆพี่น้องเอ้ย ลูกก็ให้กินแต่หน่อไม้น้ำตาหย่อยอย่างดิน แม่ยายจื้นบ่อยากเว้าบ่อยากเล่าไปหลายพี่น้อง คิดน้ำเลี้ยงง่ายแม่นมีแต่หน่อไม้ หน่อไม้ เอาไปจืดๆแหละพี่น้องกินยังก็กินแล้วเขาตลาดตะลี่กะยาน
แม่นกับธรรมชาติเนาะ
หากินหน่อไม้ที่รอที่นายไปจังสันแล้วไม่ใหญ่จืนก็ได้ ไม่ได้หายถึงหายเต่าดอกกินยังก็กินกับแจ่วปลาแดกก็กิน กินยังก็อิ่มคือกันแหละพี่น้อง กินแล้วแล้วก็นอน
สิตกสิตก
กิโลอีหลานะกิโลลูกกิโล แซ่บบ่
เอาไปป้อนแม่ไปเอาไปป้อนแม่
ยกโป้ยกโป้แซ่บยกโป้ยกโป้
เอาไปป้อนแม่
เนยยกโป้เนย เพิ่นเพิ่นกินข้าวต้ม ข้าวต้มกี่บักใหญ่นะ
บ่อืมพี่น้องเฮาก็สมมาพาควรแล้วเนาะเฮาก็สิได้แกงหน่อไม้
อ้าวอย่าเพิ่งอยากพี่น้อง
<laughs>
แม่ยายจืนก็ยังบ่ทันได้ปอกหน่อไม้แล้ว
เฮาก็ล้างถ้วยยังบ่แล้วซ้ำ
อืม
แต่แล่นเต้นพี่มาอยู่ทางพี่
แล้วมันจะจืดล่ำล่าแน่ล่ำล่าปลาลุงดู
ลำลาปลาลุงก่อนด้วยซะ
มันบ่ม่วนก็ตีส้มมาเด้อปลาลุงเด้อตีเตียนได้เด้
แม่น
โอ้ยแม่ยายจืนก็บ่มีความล่ำพี่น้อง
อ
จักสิล่ำมาแนวใด ความล่ำก็แพงไว้ล่ำมือไหมล่ำสำเนียก็แพงไว้ล่ำมือใหม่พี่น้อง
<laughs>
โอ้โอ้
มีเจ้ามือเพิ่นแล้วบ่
คมได้ไหมเอ็นนี่
เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้กันคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เพราะว่า
สบายดีนะจ้า
สบายดี อันนี้เด้ไปทางไหนเลย
นี่สบายดีป่ะลูก อืม
อืม <laughs> โอ้ยขี้ดื้อ